ในวันที่2พวกเรานัดแนะกันว่าจะใช้เวลาว่างที่มีอยู่ขี่จักรยานเสือภูเขาท่องเที่ยวไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีระยะทางกว่า 8 กิโลเมตร แต่แผนนี้ต้องถูกพับเก็บลง หลังจากพวกเราเดินทางไปได้เพียงไม่ถึง 2 กิโลเมตร เมื่อฝนเจ้ากรรมที่ดูเหมือนจะหยุดเม็ดไปนานแล้วกลับสาดเทลงมาอีก พวกเราจึงต้องกลับมายังตัวรีสอร์ทเพื่อรอการปีนหน้าผาจำลองตามแผนการเดิมอีกครั้ง เมื่อฝนจางหายและแสงแดดเริ่มสาดส่องลงมา การปีนหน้าผาจำลองของพวกเราจึงเริ่มขึ้น โดยขั้นตอนแรกพวกเราจะต้องมาฟังคำอธิบายถึงเทคนิคการปีนผาและติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันตัวหากเกิดอุบัติเหตุ หรือการผิดพลาดขณะที่พวกเราอยู่เหนือพื้นดิน หน้าผาจำลองที่บ้านผางามสร้างจากไฟเบอร์กลาสมีความสูงจากพื้นดิน 12 เมตร ผิวหน้ามีระดับความลาดเอียงแตกต่างกัน โดยผู้เล่นสามารถเลือกระดับความยากได้ 2 ระดับ ซึ่งในส่วนที่พวกเรากำลังปีนกันอยู่นี้เป็นระดับที่ง่ายกว่าอีกด้านหนึ่ง แต่ถึงกระนั้นผู้ร่วมคณะของเราก็ต้องใช้เวลาในการปีนป่ายขึ้นสู่ยอดสูงสุดนานพอสมควรทีเดียว